ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับแรมหกค่ำเดือนหกปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะประกอบกิจการอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง ก็ควรจะต้องตรวจดูว่าเป็นอย่างไรในแต่ละวันนั้น สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่ดีสีที่จะติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้ก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้การงานของท่านรู้สึกว่าจะมีงานยุ่งยุ่งยากยากเข้ามาท่านและอีกอย่างหนึ่งจะเป็นงานใหม่ๆเข้ามาท่านมีงานเร่งด่วนเข้ามาท่านอีกในวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าท่านทำไม่ทันหรือว่ามีคนมาช่วยในช่วงของวันนี้จะถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันการทำงานก็จะลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีท่านจะมีคนมาช่วยในเรื่องของการทำงานในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้จะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งในช่วงของตอนเช้าๆในวันนี้และจะมีรายรับในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้ถือว่าโชคลาภยังดียังมีเข้ามาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้คนรักคนใคร่ก็โอเค เอาใจดีพูดจาดีมีคำปรึกษาได้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จปรึกษาหารือเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคล ในวันนี้ก็สีแดงสีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคล สำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหญ่งานเล็กถ้าหากท่านทำงานส่วนตัวก็ถือว่าวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภจะมีงานเข้ามาหาท่านทำอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้การเงินก็ถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงของวันนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันคนรักในวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดถ้าหากว่าเราพูดอะไรต้องระวังเขาอาจจะคอยจ้องจับผิดเราอยู่เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของคำพูดคำจานี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีน้ำตาลให้มีติดเสื้อผ้าไปบ้างจะมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรก็ถือว่าดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในวันนี้การเงินวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายในช่วงของตอนบ่ายๆหรือว่าตอนสายๆแต่พอถึงตอนเย็นๆจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเราไปเจอเจอกันใหม่ๆวันนี้ก็ถือว่าโชคดีจะมีความสุขกันอีกต่อไปในวันข้างหน้านี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขายท่านจะค้าขายอะไรในวันนี้ถือว่าขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์หรือจะเล่ขายต่างๆก็ถือว่าวันนี้ท่านจะขายดิบขายดีมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุนท่านอีกมากมายคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ขอให้ท่านพูดจาให้ดีๆอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในช่วงของตอนเย็นให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจาให้ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้ามาทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลนำโชคนำลาภมาให้กับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆและท่านระวังถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับสัญญงสัญญาการเซ็นเซ็นเอกสาร อันนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสให้ท่านตรวจทานด้วยดีในเรื่องของการเซ็นสัญญงสัญญาในวันนี้ในเรื่องของการเงินวันนี้ระวังจะมีคนมาขอหยิบขอยืมให้ท่านทำใจได้เลยว่าให้ไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนก็เป็นไปได้ในเรื่องของคนรักคนใคร่เอาอกเอาใจพูดจาดีปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านในวันนี้ในเรื่องสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลควรติดเนื้อติดตัวติดตนนั่นก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้การงานวันนี้ระวังถ้าหากท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวังคำพูดคำจาหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันงานที่ท่านทำอาจจะมีการสะดุดลงได้บ้างในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีท่านมีรายรับสลับกับรายจ่ายในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยจะน้อยใจทำอะไรต้องระวังสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคลในวันนี้คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหม่ๆงานใหญ่ๆก็มีเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็ให้ท่านระวังจะมีคนมาคอยชิงดีชิงเด่นหรือจะมีคนมาจับผิดท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์การทำงานวันนี้ต้องระมัดระวังต้องรอบคอบมิฉะนั้นท่านอาจจะผิดหวังหรือว่าอาจจะเสียใจก็ได้ในช่วงของวันนี้จะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านอยู่ให้ท่านระวังไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินถือว่าดีวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ทุกๆครั้งท่านจะมีรายจ่ายแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารายรับท่านมากกว่าในวันนี้ถือว่าการเงินการทองไม่บกพร่องอะไรทั้งนั้นถือว่าดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าดีคนรักก็เอาใจพูดจาดีปรึกษาหารือกันได้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ขอให้ท่านทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี